คุณมีฟันหลุดและมีเลือดออกจากเหงือกหรือไม่ ไม่กล้ากินของแข็ง ถ้าอย่างนั้นคุณต้องลองใช้ยาสีฟันแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อถือได้ของญี่ปุ่น แก้ปัญหาฟันหลุดและซ่อมแซมเหงือก ใช้ตอนเช้าเย็นยิ่งแปรงฟันยิ่งดี ยิ้มได้มั่นใจมากขึ้น สต็อกจำนวนน้อยกำไรเป็นศูนย์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จัดส่งฟรีถึงบ้าน ฟันหลุดเหงือกร่นมีเลือดออกขณะแปรงฟันจะทำอย่างไรดี ฟันโยกคลอนและรู้สึกฟันอ่อนเมื่อกินของแข็ง ฉันแนะนำให้คุณลองใช้ยาสีฟันนี้ แนะนำโดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่น ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีฟันโยก แก้ปัญหาฟันหลุดที่ต้นตอซ่อมแซมเหงือกและเพิ่มความทนทานต่อฟัน ปัดแล้วรู้สึกอุ่นๆ ใช้ครั้งเดียวในตอนเช้าและตอนกลางคืนและต้องใช้เป็นต่อเนื่อง จะเห็นผลชัดเจน ฟันหลวมไม่ต้องถอน แนะนำโดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ยาสีฟันรักษาฟันหลวมของญี่ปุ่น ซ่อมแซมเหงือก สามร้อยหกสิบ องศาและปรับปรุงฟันหลวม ใช้ต่อเนื่องกันฟันผุลมหายใจสดชื่นกำจัดคราบฟัน